สมาธิมีอยู่ 4 ระดับนะ ระดับที่ 1 เรียกว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิชั่วครู่ชั่วขณะหนึ่ง ยกตัวอย่างสมมติว่าตอนนี้เรามองเห็นสาวคนหนึ่ง แต่ว่ามีผู้ชายอยู่ข้างๆ เรามองเห็นผู้ชาย จิตก็ไม่จดจ่ออยู่กับสาวคนนี้แล้ว นี่แหละจิตเราเคลื่อนไปแล้ว จิตเราเคลื่อนจากสาวไปหาผู้ชาย นี่แหละเป็นคณิกะสมาธิ นี่แหละเป็น สมาธิชั่วขณะวิ่งไปวิ่งมา แต่ชั่วขณะนี้คนจะเป็นกันเยอะ ก็โดยทั่วไปคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ อันนี้คือสมาธิ ในข้อที่ 1 คือสมาธิชั่วครู่ชั่วขณะหนึ่ง ต่อไปสมาธิระดับที่2ลึกขึ้นไปอีกนะ สมาธิระดับที่2นี่คืออุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิคืออะไร ก็คือว่าสมาธิจวนจะแน่วแน่ ยกตัวอย่างสาวเมื่อกี้ต่อ สาวสวยเมื่อกี้นะ สาวคนนี้ดูดีกว่าผู้ชายคนนี้ ตัวเราเองสนใจอยู่ที่สาวมากกว่า สมมุติว่าเรามองที่สาว 70% แต่ตัวสมาธิเคลื่อนไปยังผู้ชาย 30% นี่ก็จวนจะแน่วแน่ละ แต่ก็ยังเฉียดไปที่นู่นอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าระดับอุปจารสมาธิ ต่อไปสมาธิดิ่งลงไปอีก เป็นระดับอัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิแปลว่าอะไร สมาธิแน่วแน่ถึงฌาน เป็นการ ทำสมาธิขั้นสูงสุด คือยกตัวอย่างเวลานี้เรามุ่งมั่นละ ตอนนี้เรามานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ตั้งใจแล้ว เกิดอยู่ดีๆ ผู้หญิงสาวสวยเดินผ่านมา จิตเราก็ไปคิดถึงสาวสวยคนนั้น นี่แหละเกือบจะแน่วแน่ ตอนนี้แน่วแน่อยู่ตรงนี้ แต่ข้างในมันถูกแทรก มันถูกแทรก ตัวเราก็ไม่รู้ ถูกแทรกแล้วจิตเราจะแน่วแน่ไหม นี่แหละจะต้องมีข้อที่4สมาธิข้อที่4เขาเรียกว่า ต่อเนื่องอย่างยิ่งยวด ข้อที่4เนี่ยต่อเนื่องอย่างยิ่งยวด ถ้าเราไม่มีข้อที่4ทั้ง3ข้อนี้จบหมดเลย ถ้าไม่มีข้อ4ก็เป็นไปไม่ได้ ข้อที่4คืออะไร ข้อที่4คืออย่างยิ่งยวด คือต้องมีสมาธิอย่างยิ่ง ถึงจะต่อเนื่องสม่ำเสมอ ถึงจะมีพลังอย่างเพียงพอที่จะส่งไปให้กับเรา จะไปทำอะไรก็ได้ ต้องมีความยิ่งยวด ถ้าเราไม่มีความยิ่งยวดจะขาดตอน ไม่ต่อเนื่อง เวลานี้เรามองเราลองมาต่อจิ๊กซอว์ในสมองเราดู เราต่อได้ถึงตัวที่5เราก็จะหมดแรงเสียก่อน เพราะเราไม่มียิ่งยวด ก็ต่อไม่ถึง12ชิ้น เราก็จะไม่เห็นภาพเลย เราต้องมีตัวยิ่งยวดถึงจะต่อจิ๊กซอว์ให้ครบทุกภาพ ไม่งั้นจิตเราก็ จะชะแวบไปตรงนั้น ชะแวบไปตรงนี้ นี่แหละจิตเราเคลื่อนไปแล้ว ไม่ยิ่งยวด ถ้าไม่ยิ่งยวดก็กลายเป็นว่าเคลื่อนไปแล้ว ถ้าเราไม่ต่อเนื่องไม่ยิ่งยวด ตรงนั้นก็ไม่สำเร็จ ฉะนั้น เรา ทำอะไรรู้จักทำต่อเนื่องสม่ำเสมอไหม มีตบะไหม ลองถามใจตนเองดู